สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาตัดผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งของเราก็โตได้ที่แล้วนะ ใครที่จะเอาไปผัดนะคะ ก็เอาไปผัดได้เลยนะ หรือว่าใครจะเอาไปทานชาบูก็เอาไปทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่ายให้ดูผักบุ้งที่ยอดเขาใกล้ๆนะคะ ไม่มีหนอนไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะทุกคน ต่ายก็ปลูกอยู่ในกระบะนะคะ ข้างบนแบบนี้นะ อย่างที่เคยอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ ใบไม่เป็นรูนะคะ ก็คืองามมากเลยนะ ผักบุ้งนี้บำรุงอย่างที่เคยสาธิตไปให้ดูค่ะ ฮอร์โมนนมสดเลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกหมักนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาตัดผักบุ้งไปกินกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาตัดผักบุ้งกันค่ะ นี่ค่ะ ตัดเลยต้นใหญ่ๆอวบๆเราตัดไปเลยค่ะ แต่จริงๆเนี่ยต่ายก็ไม่ได้เลือกนะคะ แต่อยากจะตัดให้เขาไปพร้อมกันเป็นชุดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือต้นเขาประมาณนี้กำลังอร่อยค่ะทุกคน ทางนี้ค่ะ อ่า ตัดไปเลย เราไม่ต้องดึงออกทั้งรากนะคะ ให้เหลือตอไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหลือไว้แบบนี้ก็เขาก็จะเกิดออกมาอีกนะคะ เขาก็จะงอกออกมาด้านข้างนะ เรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้แปลงก่อนที่ต่ายได้ตัดไปนะคะ ปรากฏว่าตัดไปไม่หมด วันนี้จะขอตัดไปทั้งหมดเลย นี่ค่ะ นี่แปลงแรกนะคะ แปลงแรกของเราตัดไปหมดแล้ว อ่า ต่อไปแปลงที่สองค่ะทุกคน แปลงนี้นะคะ จะตัดไปทั้งหมดเลยเหมือนกัน นี่ค่ะ ต้นอวบๆเลยค่ะทุกคน นี่น่าทานมากค่ะ อันนี้ต้นเล็กแบบนี้นะคะ ต่ายจะตัดไปด้วยเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจะตัดพร้อมกันเลย เป็นชุดเป็นชุดเลย ไม่ต้องดึงนะคะ ตัดแบบนี้เก็บกินได้ตลอดค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาข้างหลังนี้ค่ะ เยอะมากค่ะทุกคน เพิ่งเก็บครั้งแรกนะคะ แปลงนี้ ปลูกครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเก็บกินได้กี่ครั้ง นี่ อวบๆมากเลยค่ะ แต่ว่าเท่านี้เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ที่ต่ายตัดเมื่อสักครู่นี้ นี่ค่ะ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะทานไม่หมดนะคะ อยากกินสดๆนะ เดี๋ยวค่อยมาตัดกันคราวหลัง หลังจากนี้นะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายก็จะตักปุ๋ยคอกตัวนี้ไปใช้งานกันนะคะ ก็คือไปใส่ต้นผักบุ้งนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราตักไปเลยค่ะ ต้นผักบุ้งที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะ เราตัดเขาไปกินนะคะ เราก็ต้องมาบำรุงเขาด้วยค่ะ นี่ได้แบบนี้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่กันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกันนะคะ วันนี้แต่ตัดผักบุ้งไปเพียงสามกระบะเท่านั้นเองค่ะทุกคน พอเราตัดไปนะคะ เราเอาปุ๋ยคอกมาใส่เลย เนี่ยค่ะ นี่แต่สะดวกใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลย เกลี่ยๆเขาให้ทั่ว มีวัชพืชเราก็ดึงออกค่ะ ใช้มือเกลี่ยๆเขาค่ะ นี่นี่ ง่ายค่ะทุกคน แล้วก็รดน้ำตาม ปลูกง่ายสุดๆนะคะสำหรับผักบุ้งค่ะ อ้าว นี่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาแปลงที่สองกันนะคะ มากระบะที่สองกันนะคะ ถ้ามีวัชพืชก็ดึงออกด้วยนะ เรามาเดินดูผักของเราบ่อยๆนะคะนี่ค่ะ ก้อนนี้นะคะ แต่ก่อนแข็งมากนะ นี่แต่มาบี้ได้เลย อ่า เดี๋ยวเรามากระบะที่สามกันค่ะ ใส่บำรุงเข้าไปเลย ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วสามกระบะค่ะ เดี๋ยวต่ายจะเติม อี เอ็ม นะคะ ลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ อี เอ็ม กะกะเอานะคะ เท่านี้เองค่ะทุกคนง่ายมากๆเลย ปลูกผักบุ้งนะคะบำรุงเขาหลังจากตัดทุกครั้งค่ะ ต่อไปก็คือไม่ต้องเติมปุ๋ยแล้วนะคะ เพราะว่าเราเติมตอนตัดแล้วเนาะ พอตัดแล้วก็เติมทุกครั้ง มาตัดรอบสองเราก็เติมอีกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อ่าสำหรับการตัดผักบุ้งการดูแลบำรุงผักบุ้งนะคะ ต่ายก็ทำแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดปลูกผักบุ้งไว้ทานเองนะคะ ก็ตัดวิธีนี้ได้เลยค่ะ งอกออกมาให้กินหลายๆรอบเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ